สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนมีความเห็นยังไงบ้าง กับการที่เรานำเรื่องของความรักเนี่ยมาพูดกันในเรื่องสาธารณะ ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์จะมีความรักถูกไหม แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สมหวัง บางคนเนี่ยมีความรักแต่กลับแฝงไปด้วยความเจ็บปวด แต่บางคนเนี่ยมีความรักแต่แฝงไปด้วยความน่ายินดี แล้วอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้คนเราเจ็บปวดหรือทำให้คนเรามีความสุข ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าความรักเนี่ยมันแบ่งเป็นสำเร็จกับไม่สำเร็จ คำว่าสำเร็จเนี่ยมันแปลว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ดวงของคุณอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งเขาเล่นด้วยหรือเปล่า กับคำว่าสำเร็จที่ทุกคนอยากจะให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีสักกี่คนกันที่จะได้ไปยืนในจุดที่ตัวเองเนี่ยสมหวัง แล้วอีกกลุ่มล่ะที่ไม่สมหวังล่ะ เกิดจากอะไร บางคนอาจจะบอกว่าเกิดจากกรรมที่เคยทำร่วมกันในอดีตชาติ แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่ง แต่ไม่ได้แปลว่าคนเราเนี่ยจะต้องโทษแต่เรื่องของกรรมและเวรอย่างเดียว เพราะทุกอย่างเนี่ยมันอยู่กับตัวของมนุษย์ด้วยการที่คนเราเนี่ยจะไม่สมหวัง มันก็มีหลายสาเหตุมากเลยที่เรากำลังจะมาพูดถึงในวันนี้ ซึ่งสาเหตุของการไม่สมหวังเนี่ยมันก็มีหลากหลายสาเหตุมากเลย สิ่งที่แอมเนี่ยกำลังจะมาพูดในวันนี้เนี่ยก็คือหนึ่ง คนเราเนี่ยจะไม่สมหวังเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้สืบประวัติเขาก่อนถูกไหม คนเราเนี่ยเวลาตกหลุมรักใครมันไม่เคยมีเหตุผลอยู่แล้ว ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนยังไง ขอแค่เราได้รักเขา สองเนี่ย การที่เราจะไม่สมหวังเนี่ย มันคือการที่คนเราเนี่ยหลวมตัวเข้าไปง่ายเกินไป แค่คำพูดของเขา เราก็ใจอ่อนแล้วใช่ไหม ใช่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผู้ชายบางคนมีคำพูดหวานล้อม แต่ก็ไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียว ผู้หญิงหลายๆคนก็มี ทำไมล่ะ ทำไมคำพูดเขาดูน่าเชื่อถือจัง หรือว่าเขาเล่นของหรือเปล่า อาจจะมีพวกสาริกาหรือเปล่า ไม่ มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งสิ่งนั้น แต่เขารู้ เขารู้ว่าเราจะพูดยังไง ให้อีกฝ่ายตายใจ และเชื่อใจในตัวเขา ซึ่งนั่นมันจะนำมาสู่การที่เขาจะสามารถใช้คุณเป็นเครื่องมือในการปิดบังอะไรสักอย่าง และทำให้เขาสมหวังกับคุณได้ เหตุผลในข้อที่สามเนี่ย คุณรู้ว่าเขามีใครสักคนอยู่แล้ว แต่คุณก็เลือกที่จะเข้าไปในความสัมพันธ์นั้น ถึงแม้ว่าคุณจะไม่สมหวัง เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นตัวจริงก็ตาม ทำไมล่ะ ทำไมเราจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาในเมื่อเรารู้อยู่แล้ว ก็เพราะเรารักไง ใช่ไหม เนี่ยแหละ เพราะว่าเราใจอ่อนเกินไป ถ้าหากว่าเราเข้มแข็งสักนิด มันก็ดีใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้ทำง่ายเหมือนสิ่งที่พูดไง แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อเราก็รักเขา แต่เราเนี่ยก็รู้ว่ามันไม่ถูก สิ่งแรกเนี่ยที่คุณเนี่ยจะต้องตระหนักเลย คือการทำใจ พอรู้อะไรไหม การที่ใครสักคนเนี่ยจะเป็นของของเรา เขาต้องไม่ทำให้เราเจ็บ เพราะว่าถ้าเขาทำให้เราเจ็บเนี่ย ไม่ว่าเขาจะมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือเราอาจจะเจอกันช้าไป หรือคุณอาจจะมีเหตุผลที่จะต้องไปรักคนคนหนึ่ง ในเวลาที่ไม่ถูกต้อง นั่นก็แปลว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเรา เอาละทุกคน สิ่งที่เราพูดมาเนี่ย มันเป็นเรื่องของความเป็นจริงโดยธรรมชาติ มันไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่มันจะมีสักกี่คนล่ะที่เรารู้วิธีการจัดการ สิ่งที่แอมเนี่ยกำลังจะพูดถึงเนี่ย แอมกำลังจะบอกว่าต่อให้เวรกรรมเนี่ยเขาเล่นงานเรามายังไง แต่ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่กับตัวมนุษย์ มนุษย์จะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง หรือมนุษย์จะเลือกที่จะทำสิ่งไม่ถูกต้อง ทุกคนมีสติ ทุกคนมีความคิด และทุกคนมีร่างกายครบ แต่คุณน่ะเลือกทำอะไรสักอย่าง ก็เพราะว่าคุณน่ะอาจจะยังไม่ได้รักตัวเองดีพอ เพราะถ้าคุณรู้คุณค่าตัวเอง ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหน คุณจะสนใจตัวเองก่อน รู้ไหมว่าที่แอมพูดเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าถ้าวันหนึ่งที่เรามีประสบการณ์ด้านความรัก หรือคุณอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ด้านความรักมาก่อน แต่ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะรู้ว่าในเมื่อเราก้าวต่อไป มันจะทำให้เราเจ็บ แล้วการที่เราจะมีความรักเนี่ย มันรักใครอะรักง่าย แต่การจะออกมาจากใครสักคนอะมันไม่ง่าย คุณคิดดูว่าผลตอบแทนที่คุณจะได้มาเนี่ยมันเสี่ยงแค่ไหนกับการที่คุณมีความสุขในช่วงเวลาหนึ่ง แต่มันจะทำให้คุณเจ็บปวดไปเกือบตลอดเวลาช่วยชีวิตด้วยซ้ำ คนที่ไม่สมหวังเนี่ยยังมีปัญหาชีวิตอยู่ ยังไม่สามารถที่จะจัดการชีวิตได้ ฟังนะ แอมอยู่นี่แล้ว แอมจะช่วยคุณเอง การจะออกมาจากสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่ล่าลำบากเนี่ย มันต้องใช้เวลา แต่เวลาเนี่ยมันได้ถูกเขียนมาเพื่อคุณแล้ว เราจะทำยังไงให้ชีวิตเนี่ยมันใช้ง่ายขึ้น ต่อให้มีเวรกรรมหรือเรื่องของเวลาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และเซฟที่สุด ซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้เนี่ย อย่าลืมนะ เอ็ม เจ Entertain อยู่เคียงข้างคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เรา กลับเข้ามาในเรื่องของคนที่สมหวังและคนที่ไม่สมหวัง ทุกคนเนี่ยก็รู้ดีอยู่แล้ว ว่าคนที่สมหวัง อะไรๆมันก็ง่าย แต่คนที่ไม่สมหวังเนี่ยทำอะไรมันก็ยาก แล้วยังไงล่ะ เราจะทำไงให้คนที่ไม่สมหวังเนี่ยกลับมาสมหวัง ก่อนอื่นเนี่ยคนที่ไม่สมหวังเนี่ย ให้คุณเนี่ยกลับมาพิจารณาตัวเองก่อน ว่าชีวิตของคุณตอนนี้ดีหรือยัง ถามว่ามันเกี่ยวอะไร เกี่ยวสิ ถ้าคุณหันมาโฟกัสตัวเอง ไม่ว่าจะหน้าที่การงาน การเรียน การกลับมาดูแลตัวเอง การใส่ใจในสิ่งที่เราเนี่ยควรจะให้ความสำคัญมากกว่าความรัก ถ้าคุณหันมาสนใจตรงเนี้ย คุณจะลืมในเรื่องของความรัก ถามว่ามันทำได้จริงเหรอ ไม่เชื่อก็ลองดูสิ แอมกำลังท้าคุณอยู่นะ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ มาเลย แอมกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวแอมจะช่วยคุณเอง ของแบบเนี้ย ถ้าคุณพร้อมจะเปิดรับ ปะ เราไปเปลี่ยนตัวเองกัน แล้วคุณจะรู้ว่ามันมีอะไรน่าสนุกกว่าที่คิด มันไม่ได้มีแค่คนคนหนึ่งที่เรารู้สึกไม่สมหวัง รู้หรือไม่ คนเราเนี่ย พอมันมีการดูแลตัวเองเนาะ โอกาสมันก็มีมากกว่าคนอื่น กับเทียบกับคนที่ไม่ดูแลตัวเองอะ โอกาสเขาอยู่แค่นั้น มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องมีรูปร่างหน้าตาที่ดีถูกปะ แต่มันแปลว่าคุณเลือกที่จะหาอะไรที่มันแมทช์กับคุณ คุณเลือกที่จะหาอะไรสักอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันดีกว่าแต่ก่อน มันดีกว่าก่อนที่เราจะมีชีวิตแบบนั้น เนี่ย พอคุณเริ่มเปิดรับอะไรสักอย่าง มันก็เป็นเรื่องง่าย ง่ายที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ แล้วลองมาดูกันว่าโลกเนี้ยมันจะเป็นเกมที่สนุกหรือเกมที่ไม่สนุก ไปดูกันเลย แต่สำหรับวันนี้เนี่ยคำพูดของแอมเนี่ยมันอาจจะฝากแนวคิดให้ใครสักคนบ้าง หวังว่าทุกคนจะคอมเมนต์อย่างสุภาพและไม่ใช้วาจาหยาบกระด้าง และโทนเสียงในวันเนี้ยเหมาะสมที่สุดกับการให้ทุกคนได้คิด เพราะถ้าเราพูดเสียงแข็งหรือว่าเสียงที่มันแบบว่าแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมถูกไหมทุกคน ความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องใจเย็นที่สุดก็เหมือนเสียงของคนที่พูดอยู่นะตอนนี้ เอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะ เอ็ม เจ Entertain และแอมอยู่เป็นเพื่อนคุณ แค่คุณต้องเปิดรับพัฒนาตนเอง คำว่าไม่สมหวังเนี่ยจะกลายเป็นเพียงแค่คำคำหนึ่ง และคำว่าสมหวังเนี่ยจะเข้ามาแทนที่ของคุณ ฝาก เอ็ม เจ Entertain อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ถ้าหากว่าคลิปของแอมเนี่ยมีประโยชน์ต่อคุณ แล้วเจอกันกับ เอ็ม เจ เอ็กซ์ Entertain